อ่าดูนะครับ การ add new form ของภาษา C Sharp เนอะ นะครับ เอาเมาส์มาไว้ที่ตรงโปรเจกต์นะครับ ตรงโปรเจกต์ คลิกขวา add Windows Form เลือก Windows Form นะครับ Windows Form Windows Form นี้พอเสร็จแล้วอะไรตรงนี้คืออะไร ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น F R M E X สอง กด add นะครับ Form สองมาแล้ว เราผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่ create project ใหม่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกแล้ว เราแค่ create form ใหม่นะครับ ใครใคร create project ใหม่ เอาตัวใหม่เนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ